สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL โอ้โห วันนี้ จะบอกเลยไม่ธรรมดา รับอาจารย์หมอ หกโมง จากดอนเมือง ส่งรามา นี่ครับ หกโมงครึ่ง รับอาจารย์หมอ ส่งรามา เจ็ดโมงห้าสิบเก้าครับผม ก็เพิ่งถึงครับผม ติดมาก นี่ครับค่ารถ ยี่สิบหกกิโลหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ค่ารถไปแล้วครับผม สองร้อยเก้าสิบสามบาท จะติดอะไรขนาดนี้ ยี่สิบหกกิโลเมตร เดินทางชั่วโมงครึ่งครับผม นี่ครับ ชีวิต การเป็นอยู่ของคนเมืองกรุงครับผม วันๆไม่มีอะไรครับมี รถติดอย่างเดียว เจอแต่รถติด ทุกวันนี้ตื่นเช้าออกไปทำงาน ไม่พอครับ ยังไม่พอครับ ต้องตื่นแต่ตีสี่ <laughs> ถ้าใครไม่อยากเจอปัญหารถติดนะครับผม วันจันทร์ด้วยวันนี้บันเทิงศิลป์ครับผม ติดสนั่นหวั่นเมืองครับ ติดสนั่นหวั่นเมืองเลย นี่จะออก ถนนวิภาวดีเหมือนเดิมครับผม เหมือนเคย รถติดมากมาก บรรยากาศก็ ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม หนาวนิดนิด นิดเดียว หนาวนิดเดียว ใครที่รับชมอยู่จังหวัดไหน เข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับว่า จังหวัดนั้นของท่านอยู่เป็นแบบไหนบ้าง หนาวหรือไม่หนาว นี่ก็ มาโหถนนวิภาวดีครับผม หิวกาแฟแล้ว ต้องหากาแฟกินก่อน ก่อนเลาะเหมือนเดิมครับผม ชีวิตประจำวันของ ผมครับผมแท็กซี่สายลุยครับผม ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง อย่าลืมนะครับปีใหม่นี้นะครับผมมีบริการออกต่างจังหวัดนะครับผม รับจ้างบริการออกต่างจังหวัดนะครับผม ใครที่ ใช้รถโดยสารอยู่ จองตั๋วไม่ได้ กลัวรถกลัวจองตั๋วไม่ได้กลัว เวลาเดินทางนู่นนี่นั่น ครับ แท็กซี่สายลุยครับผมพร้อมบริการทุกท่านครับผม ติดต่อมาได้เลยครับรับจองคิวครับสอบถามรายละเอียดที่ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ครับผม แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมทำการขับรถก่อนนะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์ กด ติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ